เฮ้ยฉันโล่งใจเหลือเกินเงินอะไรก็ไม่มี
ใช่ค่ะใช่
เฮ้ยเจ๊
ลำบากมาก
ขอชาพักสักแก้วหนึ่งก่อน ใจเย็นๆ
ทุกคนครับ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยใจเย็นๆนะครับ
วันนี้กองทุน ออกมารับทราบ แล้วก็ออกมารับรู้ความเดือดร้อนของพี่น้องนอกสถานที่
จ้าได้รับความช่วยเหลือทุกคนนะคะใจเย็นๆนะคะดื่มน้ำกาแฟชาเย็นๆกันก่อนเอาไปเสิร์ฟไปลูกไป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 สั่งมาแล้วเลย ไป
เมียผมขายดิบขายดีแล้ว
มาดูซิว่าอร่อยไหมชิมก่อน
นะฮะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขอเบอร์ติดต่อทุกคนไว้ก่อนนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
เอาทุกคน วันนี้ผมก็ได้รับการร้องเรียนความเดือดร้อนจาก พี่น้องทุกๆคนนะ ผมในฐานะนิติกรกองทุนยุติธรรม ก็จะเร่งรัด ช่วยเหลือพี่น้องที่เดือดร้อนให้เร็วที่สุด
พวกเราอ่ะคนจนๆไม่มีตังค์พอที่จะไปสู้คดีเหมือนพวกคนรวยๆได้หรอกค่ะ
หลังนี้แหละใช่เลย
นายสอนเปล่าเนี่ย
นายสอน
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีสวัสดี มา พอดีเรามาเนี่ย มาพูดคุยเรื่อง ที่คุณน่ะเข้าขอรับความช่วยเหลือจากกองทุนน่ะ
เรื่องราวมันเป็นยังไงเนี่ยไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านผมกับเมียที่เพิ่งเสียไปครับเมื่อสมัยก่อนผมไม่ได้มีบ้านอาศัยอยู่ผมพักอยู่กับเมียครับแต่ญาติๆเขาไม่ค่อยชอบผมเลยชวนเมียออกมาอยู่ด้วยกันข้างนอกครับผมกับเมียซื้อบ้านอยู่ด้วยกันแต่ผมยกให้เมีย ฉันชื่อเป็นเจ้าของบ้านอยู่คนเดียว แต่ก็โชคร้าย เมียผมดันหัวใจวายตายซะก่อน อยู่ดีๆน้องชายเมียผมก็มาขอศาลจัดการมรดก เขาบอกบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของผมครับ
เอาเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ บ้านหลังเนี้ยนายสอนกับเมียเนี่ยเป็นคนซื้อ แล้วจู่ๆจะมาบอกว่าไม่ใช่เจ้าของบ้าน มันทำได้ยังไงอ่ะเฮ้ยโมโหโมโห
เดี๋ยว
ครับ
ไม่ใช่บ้านแกบ้านเขา
อ๋อครับอิน
อินจัดเกินไป เท่าที่ฟังคุณเล่ามาเนี่ยนะ น้องชายของเมียคุณเนี่ย เอาข้อได้เปรียบทางกฎหมาย ยื่นเรื่องต่อศาล เพื่อ ขอเป็นผู้จัดการมรดกและก็ทรัพย์สินของเมียคุณทั้งหมด
ช่วยผมด้วยนะครับ
ว้าวโอ้ยหายใจ
ใจหาย
ครับใจหายครับตกใจหมดเลยหัวหน้า
ทำเอกสารด้วยอย่ามัวแต่เล่น
หัวหน้าครับเล่นที่ไหนล่ะครับเนี่ยทำอยู่นะเนี่ย ขี้บ่นจริงๆเลยอ่ะ
เร่งทำเอกสารให้เรียบร้อย แล้วก็โทรไปหา พยานที่เกี่ยวข้องด้วย อย่าลืมนะ บันทึกการโทรด้วย
ได้เลยครับครับผม
เอกสารที่ผมขอเนี่ย จัดมาให้ครบใช่ไหม
ครบครับที่คุณยิ่งยศบอกให้หาครับ
งั้นก็ในระหว่างที่รอเนี่ย เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการให้นะ
ครับผม
จากการตรวจสอบพบว่านายสอนเนี่ยประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป
ครับ
ส่วนคุณรัฐภรรยาคุณที่เสียชีวิตไปเนี่ยเป็นข้าราชการ
ถูกต้องครับ
ในการทำสัญญาซื้อบ้านเนี่ย ใช้ชื่อคุณรัฐเป็นคู่สัญญาแต่เพียงผู้เดียว
ถูกต้องครับ
เนื่องจากว่าคุณรัฐเนี่ย มีรายได้ประจำแต่เวลาชำระคุณสองคนชำระร่วมกันทรัพย์สินที่เกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนจากหลักฐานพยานก็ตรงตามที่คุณสอนเนี่ย ได้ขอความช่วยเหลือทางเรามา
แสดงว่าผมก็พิสูจน์ได้ใช่ไหมครับว่าบ้านและที่ดินเป็นของผม
ใช่แล้วครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนายสอนเนี่ยไม่ได้มีอาชีพหลักอะไรเลย มีแต่รับจ้างรายวันเท่านั้น ทำให้ปรากฏว่า นายสอนเนี่ยผ่านหลักเกณฑ์การช่วยเหลือของกองทุนยุติธรรม
กองทุนยุติธรรม อนุมัติช่วยเหลือ ค่าทนายความค่าธรรมเนียมศาลให้กับนายสอน ใช้ในการสู้คดีต่อไปแล้วนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
คร บไม่เป็นไรครับยินดีครับผมยินดีครับ ช่วยเหลือกัน
ยินดีครับ